คงมีหลายคนที่สงสัยกันนะคะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำกันแน่ เพราะว่าตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นราคามันพุ่งทะยานแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันครับ ว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วทิศทางของตลาดหลังจากนี้ มันจะไปทางไหนกันแน่ นี่เลยครับ มาดูตัวเลขล่าสุดกันก่อน ณ สิ้นเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ราคาทองคำต่อออนซ์พุ่งไปแตะที่ระดับเกือบเกือบ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ แค่ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวเนี่ย ราคาทองคำโตขึ้นมาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ย้ำว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่แค่การขยับขึ้นธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการพุ่งทะยานครั้งใหญ่ที่ทำสถิติสูงสุดใหม่มาตลอดทั้งปีเลย ถ้าให้สรุปภาพรวมของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าตลาดทองคำเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่ราคาแกว่งๆบ้าง มีคนเทขายทำกำไรบ้าง แต่ภาพรวมใหญ่ก็คือยังแข็งแกร่งชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงหัวใจของเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าจริงๆ แล้ว อะไรคือปัจจัยพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นของราคาทองคำแบบมโหฬารในครั้งนี้ นี่แหละครับ สี่ ปัจจัยสำคัญ มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์สี่ตัว ที่พอมาประกอบร่างกันปุ๊บ ก็เลยทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างที่เราเห็นกัน เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละข้อเลยนะครับ ปัจจัยแรกเลยที่สำคัญมากๆ คือ ความสัมพันธ์ของดอลลาร์กับทองคำครับ ลองนึกภาพง่ายๆเลยนะคะ มันเหมือนไม้กระดกเลย คือเมื่อไหร่ที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงเนี่ย ในสายตาของนักลงทุนทั่วโลกที่ใช้เงินสกุลอื่น ทองคำมันก็จะดูถูกลงทันที พอของมันดูถูกลง ความต้องการซื้อก็เพิ่มขึ้น สุดท้ายราคาทองคำก็เลยดีดตัวสูงขึ้นมานั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากเรื่องค่าเงินดอลลาร์นะครับ ยังมีอีก สาม ปัจจัยที่มารวมพลังกันอีก อย่างแรกเลยคือการที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ คนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ถือทองคำที่ไม่ให้ดอกเบี้ย มันก็ไม่ได้เสียโอกาสอะไรมากนักแล้ว ประกอบกับเศรษฐกิจโลกก็ยังดูไม่แน่นอน คนก็เลยมองหาทองคำเป็นที่หลบภัย แล้วที่สำคัญก็คือธนาคารกลางของหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะจีนเนี่ยก็เร่งเก็บทองคำเข้าคลังกันใหญ่เลย มันเลยกลายเป็นเหมือนพายุสมบูรณ์แบบที่ผลักดันให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าทำไมราคาถึงขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วบรรดาผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิเคราะห์เนี่ยเขาใช้เครื่องมืออะไรในการอ่านเกม แล้วก็คาดการณ์ทิศทางของตลาดกัน แนวคิดแรกที่เบสิกสุดๆ แต่สำคัญมากเลยก็คือ แนวรับกับแนวต้านครับ ลองจินตนาการง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะว่ามันคือพื้นกับเพดานที่มองไม่เห็นของราคา แนวรับก็คือพื้นที่พอราคาตกลงมาถึงตรงนี้ที่ไรก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามาทำให้มันเด้งกลับขึ้นไป ส่วนแนวต้านก็คือเพดานครับที่พอราคาพุ่งขึ้นไปชนปุ๊บก็มักจะไปต่อไม่ไหวแล้วก็ย่อตัวลงมา นี่เลยครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลย โซนราคาแถวๆ สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเพดานที่แข็งแกร่งมาก สังเกตว่าราคาเคยพยายามจะพุ่งทะลุขึ้นไปหลายครั้งเลยนะครับ แต่ก็เหมือนโดนตบกลับลงมาทุกที แล้วในทางกลับกันนะครับโซนราคาตั้งแต่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ลงไปถึง สี่พันสามร้อย ดอลลาร์เนี่ย ก็เป็นเหมือนพื้นที่แข็งแรงมากๆเหมือนกัน พอราคาตกลงมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามาช่วยพยุงไว้ตลอดทำให้ราคามันดีดตัวกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ ทีนี้เราจะไปดูเบื้องหลังกันให้ลึกกว่าเดิมอีก ไปตามรอยสิ่งที่เรียกว่า smart money หรือที่แปลตรงๆก็คือเงินทุนอัจฉริยะ เพื่อให้เห็นภาพเลยว่ากลไกจริง ๆ ของตลาดมันเคลื่อนไหวกันยังไง คำถามที่น่าสนใจก็คือ ใครกันแน่ที่คุมเกมนี้อยู่ ใครคือผู้เล่นที่มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของราคามากที่สุด บอกเลยว่าคำตอบไม่ได้อยู่ที่นักลงทุนรายย่อย แต่เป็นกลุ่มผู้เล่นรายใหญ่กลุ่มนี้แหละครับ Smart Money เนี่ยก็คือคำที่เขาใช้เรียกสถาบันการเงินขนาดใหญ่พวกนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือกองทุน hedge fund ต่างๆ ด้วยปริมาณการซื้อขายที่มันมหาศาลมากๆของพวกเขาเนี่ย มันก็เลยสามารถสร้างโซนอุปสงค์อุปทานที่ชัดเจน แล้วก็มีอิทธิพลต่อทิศทางของราคาอย่างมากเลยทีเดียว ประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การซื้อๆขายขายธรรมดา แต่เป็นการพยายามสร้างกับดักในตลาด เพื่อหลอกล่อให้นักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยเทขายของออกมา หรือไม่ก็รีบกระโดดเข้ามาซื้อผิดจังหวะ เพื่อที่พวกเขาจะได้เก็บของหรือปล่อยของในราคาที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนั่นเองครับ แล้วโซนที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนี่ นี่เลยครับ โซนแถวแถว สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ คือจุดที่พวก Smart Money มักจะวางคำสั่งซื้อล็อตใหญ่ ๆ รอไว้ ซึ่งมันก็คือโซนพื้นที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ ส่วนโซน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็คือโซนเพดานที่พวกเขามักจะเทขายทำกำไรกันครับ มาถึงตรงนี้ หลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่า แล้วอนาคตของทองคำล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป เราลองมาดูสองสถานการณ์หลักๆ ที่มันเป็นไปได้กันครับ ตอนนี้มันเหมือนเรากำลังยืนอยู่ตรงทางแยกเลยครับ ถ้าหากว่าราคาสามารถยืนเหนือพื้นที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ไปได้เรื่อยๆ นะครับ ก็มีโอกาสสูงมากที่จะกลับขึ้นได้ท้าทายเพดานที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์อีกครั้ง หรืออาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ แต่แต่ถ้าเกิดมันหลุดพื้นนี้ลงมาเมื่อไหร่แล้วก็ จุดหมายต่อไปก็อาจจะเป็นแนวรับถัดไปที่บริเวณ สี่ พันสามร้อยสิบหก ดอลลาร์ได้เลยครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราคงต้องไปหาคำตอบกันต่อในปีหน้าครับ ว่าท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ยังคงผันผวนแบบนี้ ทองคำจะยังสามารถรักษาตำแหน่งสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ที่ดีที่สุดเอาไว้ได้อยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ